ไปเลย ไปเชิญกลุ่มฉันเนี่ย อะไรคือตรงนั้นครับ ซอมบี้เหรอ เลคาช เลคาช มีกี่คนครับเนี่ย อ๋อ มีคนฟาร์ม มีคนฟาร์ม เฮ้ย อะไรเนี่ย คุยพ่อมึงนี่นะ เอา โอ้ย ผีโพงว่ะ อุ้ย เยอะจัด มาแล้วครับ นั่นไง ห้องสิ โอ้ย กูตั้งบังเกอร์แล้วนะ อย่าลงมานะ โอ้โหดร้ายว่ะ ลุมว่ะ อย่าลุม ขอร้อง หายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ ชิป หายแล้วครับ ตายสองครับ เราเนียนครับ ตายครับ เก็บยาก่อนครับ ตายหมดครับ เอาสิ เอาสิ ตายหมดครับ วู้ฮู้ จังหวะนี้ครับทำได้ด้วย เขากดผมไม่ลงนะครับก็เป็นไปตามนั้นนะครับ ตายไปครับ จังหวะนี้เราจะรอเขานะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะมาเอาคืนนะครับรอสักแป๊บ เดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเขาก็คิดถึงผม นะครับ นี่ไงครับ พูดยังไม่ทันกัดคำเลยครับ เขามาเลยครับมาไวไหม คิดถึงกูไอ้สัตว์
เออเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกัน
โอ้ยเขาบอกเพื่อน
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ย อุ้ย ตายสัตว์ นะครับเดี๋ยวเขาก็คิดถึงเราครับ คิดถึงฉันคิดถึงเธอมาแล้ว มึงนี่ใจร้อนยังเลย มาดิ มาดิ โอ้ไอสัตว์ขวานด้วยไอ้เหี้ยไงเป็นเตา เปลี่ยนกระเป๋าไปแล้ว ไอสัตว์ พ่อของเนี่ยไอ้เหี้ย ตาย ตาย เย่ Get for much ยังไม่ ดรอปแม็กละกัน นะแค่ นี่ฮะเราเรื่องมาก มาอีกเหรอ เอ้ยเหี้ย มึงนี่ใจร้ายจังเลยไอ้สัตว์ มึงแทงกูเลยเหรอมึงจะแทงกูเลยเหรอ เฮ้ย อุ้ยโอ้โหมันไม่น่าไปเสียแบบนี้เลย